สวัสดีค่ะ อีแต๋นอู่กิจเจริญยนต์การช่างนะคะ วันนี้เราพามารีวิวนะคะ รุ่นบรรทุก 5-7 ตันนะคะ เครื่องคูโบต้า 18 แรงนะคะ เป็นรุ่นเล็กไซส์มินิของเรานะคะนี่กระทัดรัดน่ารักมาก แม่ง ให้ฟังเสียงก่อน นี่นะคะ เป็นรุ่นบรรทุก 5-7 ตันนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมกันในส่วนของสเปครุ่นบรรทุก 5-7 ตันนะคะ คันนี้นะคะเป็นเครื่องสูบเดียวนะคะ เป็นเครื่องคูโบต้า 18 แรงนะคะ พร้อมไดสตาร์ทในตัวนะคะ เดี๋ยวเราพาไปชมนะคะ สีสันเราสดใสมากนะคะพื้นแดงนี่นะคะ อันนี้จะเป็นเครื่อง 18 แรงนะคะ มีไดสตาร์ทในตัวนะคะ ช่วงล่างเป็นช่วงล่างอีซูซุ110นะคะ ยางหน้าเป็นยาง 700 ขอบ 15 นะคะ แหนบเต้าใหม่7เซนนะคะ นี่นะคะ เรียบร้อย เป็นระบบเบรกจิฟฟี่นะคะ อันนี้จะเป็นแป้นเหยียบเบรกนะคะ พวงมาลัย power นะคะ เบรกมือนะคะ คันเกียร์เรามีให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ เกจลมก็อยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ พวงมาลัยก็เป็นแกนวง 6 ล้อนะคะ ใหญ่ๆ จับถนัดมือแบบนี้เลยนะคะ ในส่วนของตัวม้านั่งนะคะ ก็กว้างขวางนะคะ นั่งสบายสบายเลยจ้า ส่วนของตัวถังลมนะคะ เป็นถังมิเนียมนะคะ เป็นถังลมเบรกจิฟฟี่นะคะ ถังมิเนียมนี้ นี่เราเก็บสีดำไปนะคะ มีแต่ลมแถมให้ทุกคันนะคะ รถใหม่นะคะ ที่เป็นรุ่นบรรทุก 5-7 ตันนะคะ เราจะแถมแต่ลมให้พร้อมนะคะ ถ้าเป็นรถเบรกจิฟฟี่นะคะ ในส่วนของสโลนะคะ เป็นสโลเซิร์ฟนะคะคัสซีเหล็กรางหน้า6นะคะ ดามซับในให้พร้อมเรียบร้อยนะคะ ในส่วนของตัวกระบอกดัมนะคะ เป็นกระบอกดัม4ตันนะคะนี่กระบอกดัม4ตัน ลูกค้าสั่งทำสีนะคะ สดใสมาก นี่สั่งทำ4ตันนะคะ ช่วงล่างนะคะ ช่วงล่างเป็นเพลาท้าย110นะคะ ยางหลังเป็นยาง750ขอบ15นะคะนี่ดีสโตนนะคะ แหนบเต้าใหม่7เซนนะคะนี่ให้ชมความแน่นหนาของการเชื่อมของแหนบนะคะ ความหนาของแหนบก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ นี่หนาๆเลยนะคะ เป็นแหนบเต้าใหม่7เซนนะคะ ส่วนของกระบะนะคะ จะกว้างอยู่ที่1.90 เมตรนะคะ ยาวเฉพาะกระบะบรรทุก3เมตร30นะคะ แล้วก็สูงเมตร50นะคะ ในส่วนของตัวคันนี้นะคะ จริงๆลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะในส่วนเป็นเมตร40หรือเมตร50ก็ได้นะคะ สีสันลูกค้าสามารถเลือกได้นะคะ เพ้นลายเขียนชื่อนะคะ ตามแบบลูกค้าได้เลยนะคะ ไฟท้าย LED นะคะนี่ สวยแบบนี้นะคะคันนี้เป็นกระบะมีเนียมนะคะ เราอยากได้แบบไหนนะคะ ในส่วนของออปชันรถนะคะ สามารถเลือกได้นะคะไม่ว่าจะเป็นกระบะเหล็กกระบะมีเนียมนะคะ กระบอกดัมระบบเบรกนะคะ ระบบเครื่องยนต์นะคะ จะเป็นเครื่องคูโบต้านะคะ 15 แรง 18 แรง หรือเครื่องยันมา 16 แรงนะคะ หรือเป็นระบบ 4 สูบนะคะ เครื่อง 88 ธรรมดา หรือโบ 3000 อินเตอร์นะคะ รับหมดนะคะ สั่งประกอบได้ทุกรุ่นนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งคันนะคะของเรานะคะ ก็ฝากผลงานไว้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ